สวัสดีครับ อ๋อ อ่า สวัสดีครับสวัสดี วันนี้ก็ ยกเครื่องลงนะ หก เอส เค วัน สามร้อย เอช ซี ต้องโอเวอร์ฮอลใหม่นะ หลังจากที่ เปลี่ยนปลอกที่ปลอกก็ไม่ไหว อ่า กวงแล้วกวงแล้ว อ่าใช้เฮียบนะยกลง ก็มีสูบสูบนี้เนี่ย ที่ปอกพังเลย ปอกแหลกละเอียด ลูกสูบเละ โอ้เป็นรอยเลย เปลี่ยนเสื้อ ใหม่ก็น่าจะดี ทำทีละสูบมันก็ไม่ไหวยก ไปเลยดีกว่านะ ปอกแตกสองครั้งนะยกครั้งแรกแตก ยกเครื่องสองเนี่ย ต้องยกเครื่องลงอ่ะ เป็นรถสิบล้อพวก เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ